Everest Sport ส่วนลดสูงสุด 100,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยว่าให้มาคุ้มจริง ๆ นะครับ กับชุดแต่งรอบคันและส่วนลด 100,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Everest Sport นะครับตัวแพ็กเกจนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับแต่บุ๋มจัดโปรโมชั่นนะครับเหลือเพียงนะครับ1,485,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะครับกับส่วนลด 100,000 บาทของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมชุดแต่งรอบคันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Everest Sport ตัวแพ็กเกจนะครับเพิ่มความปลอดภัยมาอีกร่วม 20 รายการนะครับและไม่พอนะครับของเรานะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 นะครับและแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับและแรงบิดของเขานะครับอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับบอกเลยว่าขุมพลังมาเต็มนะครับแล้วเสริมความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและเพิ่มเติมระบบความปลอดภัยที่เหนือระดับอีกยิ่งขึ้นนะครับ ชุดแต่งนะครับที่โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงนะครับคำว่า Everest นะครับบ่งบอกในรุ่นสปอร์ตที่มีส่วนนี้เท่านั้นนะครับ และตรงนี้นะครับกระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีดำเงาสวยงามมากๆนะครับ รับกับตัวรถด้วยเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมไฟ LED นะครับ3จุดตรงนี้นะครับ สีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้า request เลยนะครับ ในส่วนของ 3 จุดนี้ และมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นชุด VICTOR ไม่พอนะครับ ยังเพิ่มตัวม้ามาด้วยนะครับ ม้าจะมีขนาด 3 ไซส์นะครับ ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ลูกค้าสามารถ request เลือกสีได้ด้วยนะครับ เป็นสีเงินหรือสีทองก็ได้นะครับ และด้านข้างของเขานะครับ ตรงนี้มาพร้อมไฟนะครับ ไฟคู่หน้าของเขาตรงนี้นะครับ เป็นสีขาวหรือสีฟ้า ลูกค้าก็สามารถ request เลือกสีได้เช่นกันนะครับ และด้านล่างนะของเขานะครับ กันชนล่างของเขาเป็นของ VICTOR นะครับ สีขาวมุกตัดด้วยดำเงานะครับ สวยงามมากๆนะครับ มาพร้อมโลโก้ของ VICTOR นะครับ ด้านล่างนะครับ อกด้านล่างลูกค้าสามารถเลือก request เลือกสีได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นสีออกเทาๆควันบุหรี่นะครับ หรือเทาเข้มนะครับ หรือจะเป็นสีดำเงาสนิทไปได้เลย ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ request มาเลยว่าขอเป็นดำเงาตัดกับตัวสีขาวนะครับ เพื่อความสปอร์ตที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมนะครับบอกเลยว่ามาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับ เพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ในตัวแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะครับ และไฟหน้าของเขาบอกเลยว่าคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ ออโต้นะครับไฟวิ่งกลางวันของเขานะครับเป็นทรง C-clamp สวยงามแบบนี้เลยครับไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับมาพร้อมที่ครอบไฟดำเงานะครับ และคิ้วล้อของเขานะครับเป็นทรงฟันเฟืองนะครับขนาด 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วนะครับตรงนี้รับกับตัว กันชนหน้านะครับของ VICTOR นะครับได้อย่างลงตัวนะครับ จะบอกว่าคิ้วล้อมี 2 แบบนะครับแบบแนบแบบเรียบนะครับหรือจะแบบนูนฟันเฟืองก็ได้นะครับลูกค้าสามารถ request เลือกได้ด้วยนะครับและคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาด้วยนะครับลายยอดฮิตเลยนะครับนี่ลายก้านวายนะครับสีดำเงาสวยลงตัวรับกับตัวคิ้วล้อแล้วก็ชุดแต่งสปอร์ตมากๆนะครับขนาดหน้ายางนะครับอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับอันนี้เป็นยาง All Terrain AT นะครับวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกพื้นผิวถนนนะครับตัวนี้ถือว่าสวยลงตัวนะครับไม่ล้ำตัวรถมากนะครับตัวนี้กำลังดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับเสริมความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ wrap หลังคาสีดำเงามาให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับกันรอบคันนะครับแต่ถ้าใครอยากได้สีดำด้านก็สามารถ request เลือกได้นะครับในส่วนของหลังคานะครับชุดครอบรอบคันนะครับก็ใส่มาให้ทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวฝาถังน้ำมันด้วยนะครับเป็นสีดำเงานะครับ อันนี้นี่เลยนะครับน้ำมันของเรานะครับจุได้80 ลิตรนะครับเป็นตัว น้ำมันดีเซลนะครับหรือ B7 ก็สามารถเติมได้นะครับตรงนี้เป็นตัวเติมน้ำยา AdBlue นะครับ AdBlue คืออะไรนะครับเป็นตัวบำบัดไอเสียนะครับไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับตัวนี้อยู่ในรุ่นรถใหม่ๆนะครับเข้าสู่มาตรฐาน Euro 5นะครับตัวนี้ ดีมากๆนะครับในสำหรับตัว AdBlue นะครับ และด้านท้ายนะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเดิมๆของเขาเนี่ยจะไม่มีตรงนี้นะครับมีโลโก้คำว่า Everest นะครับจะฝังอยู่ในตัวชิ้นงานนะครับแต่อันนี้นะครับเราใส่ตัวครอบไฟแบบนูนมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีไฟติดนะครับไฟติดตอนไหนนะครับเวลาขับปกติยังไม่ติดนะครับแต่ถ้าเราเข้าเกียร์ R นะครับจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับแต่ถ้าเราแตะเบรกปุ๊บจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับสำหรับตัวอักษรตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ที่จะถอยหลัง เพิ่มขึ้นนะครับเผื่อจะมีรถมาด้านหลังนะครับตรงนี้ไฟก็จะเห็นเด่นชัดและเพิ่มเติมไฟคาเย็นตรงนี้นะครับสีแดงจะเป็นแบบ LED นะครับจะติดตลอดนะครับเวลาจะเปิดประตูหรือขับรถนะครับตรงนี้ก็จะติดให้ตลอดนะครับ อันนี้นะครับในสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นี่นะคะฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดได้แบบนี้เลย และด้านล่างนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเป็นตัวกันชนของ VICTOR นะครับสวยงามมากๆเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำนะครับสวยงามลงตัวนะครับเดี๋ยวไปดูออปชั่นในตัว Sport Package ด้านในกันต่อนะครับ เปิดเข้ามานะครับที่โดดเด่นเลยก็คือจะเป็นเบาะหนังสีดำงามเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีดำนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบ 100%นะครับ มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ และหน้าปัดของเขาเป็นแบบดิจิตอลนะครับคันนี้ push start นะครับ ในส่วนของฝั่งหน้าจอนะครับ เห็นว่าเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้หน้าจออัพมาแล้วนะครับ เป็น 12 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ มาพร้อมแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ และคันนี้มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะครับ มีช่องเสียบ USB Type C ครบเลยนะครับ ตัวนี้ให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ในปุ่มตรงนี้มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ตัว A ตรงนี้จะเป็น Auto Start Stop นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถเปิดปิด ทำงานแล้วแต่ความสะดวกของเราก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหมวดการขับขี่นะครับ ตัวนี้กดใช้งานได้เลยนะครับ มีถึง 4 หมวดนะครับ เราเป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แต่เราให้หมวดการขับขี่มาถึง 4 หมวด มีหมวดอะไรบ้างนะครับ มีหมวดปกติ ประหยัดลากพ่วง แล้วก็ถนนลื่นนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับ มีป้องกันการลื่นไถลเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ลงตัว มีที่เปิดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ ที่ซ่อนเงินนะครับ หรือที่เก็บของได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ มีซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวล็อกความเร็วตรวจจับความเร็วตามคันหน้านะครับ หรือตัว Lane Keeping นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ในของตัว Sport Package ขึ้นไปเท่านั้น หรือระบบตรงนี้จะเทียบเท่าตัว Top Titanium เลยนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ในการใช้งานทำให้เราขับขี่สะดวกสบายและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่พิเศษสุดนะครับคันนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ หรือเรียกได้ว่าเชื่อมต่อแอป Ford นะครับแอป Ford คืออะไรนะครับ ก็คือเราสามารถเช็ครถได้นะครับ ว่าอยู่ไหนไม่พอนะครับ สามารถดับเครื่องได้สตาร์ทรถยนต์ได้ ดับเครื่องได้ แล้วก็ปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนัดหมายศูนย์บริการให้ดูได้ด้วยนะครับดูอัตราสิ้นเปลืองที่ยังอยู่ในตัวถังก็ยังดูได้นะครับ และรวมถึงดูเลขไมล์ก็ดูได้เหมือนกัน และก็นัดหมายศูนย์บริการ หรือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินได้หมดเลยนะครับ เราอยากรู้ว่าเราเข้าเช็คระยะในรอบถัดไป เราสามารถติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็คำนวณคร่าวๆ ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายของเหลวในระยะถัดไปแล้วก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ ยังไม่เคยลองทดลองขับนะครับ ขอให้เปิดใจนะครับ แล้วนัดหมาย test drive กันได้นะครับ เรามีรถ test drive ต้นรุ่นเลยนะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตตัวแพ็กเกจนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่แถวไหนนะครับกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับไม่สะดวกมา test ที่โชว์รูมนะครับสามารถนัดหมายบุ๋มได้เลย หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับไม่มีค่าดำเนินการไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอเพียงแค่เปิดใจมาคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าถึงโปรโมชั่นกันก่อนนะครับคันนี้นะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าว้าวแน่นอน ดาวน์เริ่มต้น 89,000 บาทได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับหรือจะรับราคาลดพิเศษ 100,000 บาทนะครับก็ให้ได้อีกเช่นกันนะครับในราคาลดพิเศษก็คุ้มมากนะครับหรือถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากได้ชุดแต่งนะครับก็ฟรีทองคำอีก 1 บาทเราก็จัดให้ได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ผ่อนสบายๆเราก็จัดให้ได้นะครับ13,000 14,000ก็สามารถทำให้ได้นะครับขอแค่ลูกค้าทักมาคุยกันนะครับอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนมาคุยกันก่อนได้นะครับก็สามารถซิกแซกจัดโปรให้ได้หมดนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อบุ๋ม 0928835986 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซลล์บุ๋มขายฟอร์ด Official ด้วยนะครับอย่าพลาดคลิปดีๆนะครับรอติดตามคลิปถัดไปนะครับว่าจะมีโปรว้าวๆอะไรมานำเสนอนะครับขอบคุณครับ